เป็นแบบเคป๊อปเกาหลีเป็นไงดูเสื้อ อะไรอ่ะ คุณไปถ่าย vlog ไปเที่ยวอินโดมาป่ะ ผมดูอยู่ อะไร ไม่บอกเก็บไว้
แม่เหมือนคุณนิกกี้เนี่ยจะมั่นใจมากเลยครับว่าหน้ากากหรรษา
เดากันมาผิดทางทั้งนั้น บอกไว้เลยเท่าที่ผมวิเคราะห์เข้ามา เขาเนี่ยมีเพลง เพลงเขาดัง แล้วบอกกันเลยว่าเขาเนี่ยเป็นหนึ่งใน The Rapper ผมพูดไว้เลยคนนี้ผมกล้าฟันธงเลยว่าปู่จานลองไว้ เดี๋ยวเปิดหน้ากากมา เดี๋ยวคอยดูเปิดหน้ากากมามีให้แค่เท่านี้มีให้แค่เท่านี้ อะไร ถ้าตอบผิดล่ะปู่จานลองไหมผมมั่นใจพี่ฉีกแต่ว่าจียอนเก่งมาก
เก่ง
เก่งจริงๆ นี่คือโคตรโยบอยทีเจบอกไว้เลยผมนิกกี้ใต้เปเราไปเจอกันแล้วลอยเล่
โอ้ยน้ำลายแตกฟองเลยเพื่อนน้ำลายแตกฟองเลย
ไม่ได้
นี่สายอีสานนี่สายใต้
ใช่ใช่
ไม่อยากลองแบบฉีกอะฮะไอ้พวกร้องเพลงเพี้ยนร้องเพลงท่องจังหวะอะไรเงี้ย
นี่ลองดูอ่ะพี่เจลองดูมาหนึ่งสองสามไป
อยากให้คุยไปคุยกับเขาก่อนมึงเอากูออกมาทำไมเนี่ย
ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
ข้างล่างแล้วเสียว
ไอ้ผีเบาเบา
ถ้าจับข้างล่างแล้วเสียวด้วยแสดงว่าไม่ใช่คนดีแล้ว
นิสัยผมก็ไม่แตกต่างกับนิกกี้หรอกครับ
อุ้ยนิสัยผมก็ไม่แตกต่างกับนิกกี้
ใช่เหรอพี่
กูเป็นนักร้องไหม
แต่ผมรู้ว่าคนคนนี้เป็นใคร
ใครอะ
ภายใต้หน้ากากพี่หรอกผมไม่ได้หรอก
ใคร
ยอดวิวที่มีเกิน100 ล้านก็มีไม่กี่คนหรอกในประเทศไทยแล้วยัวบอยมาด้วยนี่มาถูกทางแล้วเกือบใช่โลกแต่ไม่ใช่เขาคนนี้คือ ปูจานลองใหม่
นี่เป็นไร
ปู เพราะว่าใช่
พี่ต้องเก็บชิปปิ้งอีกแล้วเหรอ
อุ้ยไปฉี่จริงด้วย
หน่อย
ครับผม
อยากได้ลูกทีมแบบไหนครับ
อยาก
เฮ้ย
เฮ้ย มันดูถูก มันดูถูก
เรียกชื่อนิกกี้ขึ้นมาชื่อแรกผมเอาเลยครับผม
ยอดวิวเท่าไหร่ยอดวิวเยอะเท่าไหร่
อ๋อ472 ล้านครับ
ของเรา
ของเรา
5 ปีแล้วตอนนี้
เท่าไหร่เท่าไหร่
170,000
170,000ดูเองไปเท่าไหร่
100,000แต่แซกต้องแข่งกันหน่อยถ้าอยากได้ผมเข้าทีมเพราะยัวบอยก็อยากได้ผมเหมือนกัน พี่แก่ที่สุดเลยใช่ไหมในสตูเนี้ย ในสตูเนี้ยพี่แก่สุด ทุกคนมาผิดทางกันไปหมดแล้ว ผิดทางกันไปหมดแล้วคือ ผมบอกไว้เลยว่าเขาคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ร้องเพลงดี แล้วเล่นตลกก็ได้ เป็นใครไปไม่ได้ หน้ากากนักรบคือ ปู่จาน
แม่คุณนิกกี้เนี่ยยังไงก็จะเอาปู่จานให้
Choose me Choose me Choose me
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนคัดค้านค่ะ คุณคัดค้านคุณต้องเชิญตรงนี้เลย
ไม่ใช่คัดค้านอย่างเดียวผมคัดแค้นด้วย
ยังไงคะ
จะเอาเด็กของเราไปได้ยังไง
อยากได้ใครอ่ะ
พี่อยากได้มึงแหละพี่อยากได้มึงแหละ
บอยผมต้องไปจะอยู่กับยัวบอย
ไอ้คนชอบปฏิเสธกูเนี่ย
จะอยู่กับยัวบอยใครก็ได้เลือกกูไปที ถึงมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนะโอ้แม่โทนะว่าเจ็บบ่ได้เฮ็ดที่ปานใด เฮ็ดที่ปานใดเก้าบ่มาฮือซา
แม่คุณนิกกี้นี่พยายามจริงๆเลยครับ แต่ออกจะมั่วๆนะครับเนี่ย
หลังจากที่นิกกี้ร้องเพลงเมื่อกี้เนี้ย พี่บอกได้เลยว่านิกกี้มาเป็นโค้ชเถอะ